เป็นรอยสักเดียวที่อยากลบมานานอยากสักต่อแต่มันสักไม่ได้ทุกคนนี้ก็มาเลยที่
คือ วัน
Dr.TATTOF Clinic ใครๆก็รู้อะว่า
เพราะว่า
Dr.TATTOF อะเขาเก่งด้านนี้อยู่แล้ว วันนี้ได้ยังมีโอกาสมางานเปิดตัวสาขาใหม่สาขาใหม่ที่วันแบงคอกกิจกรรมให้เล่นเยอะมากเลยทุกคน
แล้ว ด้วย มี
และถึงเวลาที่เราจะลบรอยสักแล้วทุกคนตื่นเต้นมากครั้งแรกของหนูเลยนะไม่เคยทำมาก่อนเลย
เป็น
ที่เลือกลบรอยสักรอยนี้เนี่ยก็เพราะว่าน้องอะไม่สามารถไปต่อได้นะทุกคนคืออยากจะสักต่อแหละ
ก็
แต่ว่าคือน้องไม่เข้ากับลายสักข้างบนอะทุกคนนึกออกก็เลยมาลบที่
ไหม
Dr.TATTOF Clinic เมื่อก่อนอะกลัวเป็นแผลกลัวแผลไม่สวยมากเลยนะทุกคน แต่ที่ Tat Off Clinic เนี่ยเขาลบด้วยโปรแกรมเลเซอร์ PicoWay ลบยังไงก็ไม่เป็นแผลเป็นนะทุกคนทุกสีทุกขนาดเลยที่สำคัญที่กล้าลบที่นี่เพราะว่าตัวเลเซอร์เนี่ยจะทำลายเฉพาะเม็ดสีของรอยสักไม่ทำลายสีผิวของเรา
ลบ และ โคตรเจ๋ง
หลังทำคือไม่เจ็บเลยทุกคนชิลมาก ไว้มาอัปเดตใหม่นะ
มาก
ว่าลบแล้วเป็นยังไงบ้าง บ๊ายบาย ใครสนใจที่จะลบรอยสักหรือมีรอยสักที่กวนใจอยากจะลบนะคะทุกคนมาได้เลยที่ Dr.TATTOF
พิมพ์ได้เลย
Dr.TATTOF Clinic ใกล้ฉัน บ๊ายบาย